สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหุ้นนิเคอิเช้าวันที่ 22 กรกฎาคมนะครับวันศุกร์เนาะ สองรอบสุดท้ายนะครับเมื่อวานนิเคอิปิด บ่ายนะครับ 00 วันนี้แต้มบังคับคือ 00 นะครับถ้าหุ้นบวกนะครับบนล่างจะเป็นตัวเดียวกันเท่ากับ1ใน100นะครับผม1ใน100นะ 00 ถึง 99 นะครับถ้าหุ้นบวกเนี่ยตัวไหนจะมาก็คือบนล่างจะเป็นเลขตัวเดียวกันนะครับหุ้นลบนี่ก็โอเคหน่อย แต่ถ้าหุ้นบวกมันจะยากมากนะครับผมตอนนี้ก็บวกบวกลบลบวันศุกร์เลขก็ไม่นิ่งนะครับผม เปิด 31486 เปิดลบนะครับแต่หุ้นก็เป็นบวกเนาะตอนนี้บวกหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวก็กลับเป็นลบอีกนะลบลบบวกบวก และแทนหนึ่งเด่นครับจับเด่น 05 นะครับ เน้นไปที่ 70 นะครับ 80 ถ้า 5 มา 7585 ครับ กรณีที่มันเป็นบวกเป็นลบเนี่ยหลักหน่วยถ้ามันมา 0 หรือว่ามา 5 เนี่ยแต้มหน่วยยังไงมันก็จะเป็น 0 แน่นอนเนาะเพราะฉะนั้นก็น่าจะปลอดภัยนะถ้า 0 กับ 5 มานะครับ หลักร้อยนะครับใส่ 0 มันขอโทษครับหลักร้อยใส่ 5 นะครับแอดแทนขอเน้นไปที่ 0 นะครับ 570 กับ 580 ครับสำหรับหุ้นนิเคอิรอบเช้าวันศุกร์นี้ขอให้โชคดีครับ